สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง mantations กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิวตัวของค่าย SNAA นะครับผมซึ่ง ห่างกันไปสักพักหนึ่งนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับผม อันนี้เป็นลายเป็นลายของอัศวินโต๊ะกลมนะครับผมนะ มีหมด สิบสอง ตัวเนาะซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ หก แล้วนะครับผมเป็นแนวเออดาบดาบใหญ่แล้วก็มีดาบเล็กตรงถือเป็นเป็นอยู่อยู่ในโล่เป็นแนวอัศวินเลย นะครับผมมีชื่อมีชื่อว่า Titan Gates World เทอะไรนะ Gate Gate World อะไรนะ
Titan Titan Greatsword Tristan.
Twist Twisten Twisten ใช่ไหม เห็น Google ก็แปลผมอ่านออกเสียงตาม Google เลยเนี่ย Twist Twisten นะครับผมนะ เออ ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับตอน pre-order นะ ซึ่งราคาผมคิดว่า อาจจะ up ไปอยู่ที่ ห้าร้อย หน่อยๆถึง หกร้อย ประมาณเนี้ยราคาอยู่ประมาณหก หก เจ็ดร้อย ประมาณเนี้ยแหละครับผมนะ คิดว่าราคา pre ราคา pre น่าถูกกว่าเยอะมากๆเลย ราคาหน้าร้านก็ ผมบอกไป ห้า หก เจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้แหละครับผมนะ เป็นอีกลายนึงที่ผมแนะนำนะครับผมโคตรแนะนำเลยนะครับ เป็นอีกลายที่ที่ผมโคตรแนะนำเลย เป็นลายที่ดีมากๆเลย แถมราคาถูกมากๆด้วย รายละเอียดนี่คือแบบ จัดเต็มมากนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ด้านข้างให้ดูก่อน นี่ ลมประมาณนี้เลย เห็นไหมแนวอัศวินเลย เห็นไหม เห็นเนาะ อ่า เนี่ยเป็นแนวนี้แหละเห็นไหมเท่นะ อืม ออกสีเงินทองเนาะ อันนี้ดูด้านหลังของมันดีกว่าเนาะ นี่ครับ เห็นไหม โฟกัสหน่อย อ่า โฟกัส อ่า นี่เห็นไหม เท่มากเลยนะ เห็นไหม ดาบ ดาบอยู่ตรง ดาบตรงนี้ ดาบเล็ก อันนี้ดาบใหญ่ นี่ดาบใหญ่ ถือมาถือสองอันได้ อันนี้ดาบใหญ่ เห็นไหม เท่มากเลย อันนี้โครงในนะครับ อ่า เท่มากเลยในราคานี้ ผมว่า โคตรจะดีเลย ผมแนะนำค่ายนี้เลยนะครับ ถ้าใครยังคิดว่าสำหรับมือใหม่ ผมว่าต่อได้ ต่อได้นะครับ ต่อได้สบาย แต่ว่าระวังด้วยกันเวอร์ของพลาสติกชิ้นเล็กๆนะครับ ระวังมันหล่นหายนะครับ มันจะหา มันจะหาลำบากลำบนมาก มัน มันเหมือนหาในหลุมดำนะครับ โอเค เดี๋ยวดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ชิ้นส่วนแรก ไอ้แผงแรก อ่า นี่ แผงแรกนะครับ เป็นตัวของ สีบรอนซ์นะ บรอนซ์อ่อนๆนะครับผม แล้วก็มีแผงใสสีฟ้าสีนี้ สีออกฟ้าๆเขียวๆใสๆเนาะ เดี๋ยวผมคงมาทำสีแหละนะ เป็นโล่โดยทำสีตลอดเวลาเนาะ แล้วก็สีทองที่เขาให้มา อ่า เท่นะ แนวอัศวินเลยนะครับผม สวยงามมากนะ โอเค ต่อมาเป็นถุงต่อไปครับ เป็นมือ อ่า เป็นโครงมือทั้งหมด แล้วก็สีน้ำเงินเข้ม อ่า สีน้ำเงินเข้มนะครับ สีน้ำเงินเข้มเนาะ เป็นโล่ พวกข้อต่อต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาเป็นโครงสีขาว อืม โครงสีขาว เป็นดาบ เป็นโล่ อะไรพวกนี้แหละครับผม basic basic เลย ต่อมาเป็นชิ้นส่วนโครงแขนขา อะไรพวกนี้ พวกข้อต่อ ข้อต่อ ข้อมืออะไรประมาณนี้แหละครับผมนะ อืม อันนี้เป็นโครงในครับ เป็นโครงใน อ่า แล้วก็อันนี้เป็นแผงหลังนะครับ เป็นแผงอกอะไรพวกนี้แผงดาบด้วย นะครับผม แมวผมร้องอีกแล้ว นะ แผงถุงสุดท้าย อันนี้จะเป็นโครงในเช่นเดียวกันครับ เป็นโครงในทั้งสองแผง เป็นแผงเบิ้ลนะครับ เป็นแผงเบิ้ล เป็นโครงในต่างๆ อะไรพวกนี้แหละครับผมนะ โอเค แล้วก็ตัวของ decal นี่ เป็น decal น้ำนะครับ ซึ่งผมรักมากเลย decal น้ำ แถมแยกมาให้ดูด้วยแล้วนะครับว่า อันนี้ขาซ้ายนะ อันนี้ขาขวานะ อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ข้างหน้าหน้าอกนะ อันนี้ก็อาวุธ อะไรพวกนี้คือดีมาก แต่ผมอ่านภาษาจีน อ่านภาษาจีนไม่ออกเนาะ ดูจากตามรูปผมก็รู้ครับผมนะ ว่ามันติดตรงไหน เพราะว่า ส่วนใหญ่ เอ่อ decal ค่ายนี้จะ ค่อนข้างจะใหญ่และดูง่ายๆนะครับ ไม่ดูยากกินอะไร ครับ มาดูคู่มือ คู่มือของมันนะครับนี่ เห็นไหม อ่า คู่มือ อันนี้เป็นแผงด้านหลังครับ มีหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ครับ รวมเป็น decal เป็นสิบสี่ นะจ๊ะ อ่า ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่การประกอบ นะ โอเคนะ ประกอบไม่ยาก เขาไปประกอบโครงในก่อนเนาะ แล้วค่อยไปประกอบด้านนอก อืม ให้ดูหน้าท้ายๆเลยกันนะ นี่ประกอบโล่ ประกอบโล่แป๊บเดียวเองครับ สามชิ้น เสร็จแล้ว สี่ชิ้น นะครับผม อันนี้คือการแปะ decal บี decal มีเท่านี้ครับ นี่การใส่ดาบใส่โล่ ประมาณนี้เนาะครับ อันนี้การแปะ decal นะครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ ง่ายๆ นะ อืม นี่ action ท่า เห็นไหมจัดท่าทางนี่คือแบบโคตรจะสวยเลย ผมบอกเลยท่าเนี้ย โคตรเท่เลย เท่มากเลยเป็นแนวอัศวินแล้วยืนเนี่ยเท่เท่ถือดาบถือเลยโล่โคตรเท่นี่ก็เท่อีก เท่มากครับ ผมบอกเลยตัวนี้ค่อนข้างจะเท่ มากๆเลยเดี๋ยว ผมคงมาทำสีแหละนะ ผมมาทำสี ก็เดี๋ยว ยังไงก็สามารถมาดู ผมลืมบอกไปผมเอ่อจะไลฟ์ต่อช่วงใน TikTok นะครับ ช่วงเย็นๆทุ่มหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มประมาณเนี้ย ของสับของที่มีเนาะสามารถเข้ามาดูได้นะครับ สามารถเข้ามาดูได้ใน TikTok ชื่อชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยนะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับ <coughs> โทษทีครับ ก็เดี๋ยวผมทำเป็นสีอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันเนาะโอเคยังไงผมขออนุญาตไปทำสีต่างๆให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดูแบบ perfect หรือไม่ perfect ยังไงนะครับผมนะโอเคผมยังไงผมขออนุญาตไปทำสีก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับว่ามันเป็นยังไงกันแล้วกันเนาะ กลับมาครับ โอเคครับกลับมาแล้วกับเจ้าตัวของ Tristan นะครับนะครับผมก็เห็นผมบอกไปว่าผมไปทำสีเนาะพอดีว่าผมสีที่ผมจะทำอ่ะมันเป็นอีกสีหนึ่งนะแต่มันทำไม่สำเร็จ ครับผมก็เลยทำเป็นสีนี้แทนนะครับผมนะเสียเรื่องเสียใจจริงๆจริงๆผมทำเป็นสีส้มเนาะแต่มันทำไม่ได้นะครับเกิดปัญหานี้เนี่ยหน่อยก็เลย ไม่ทำเลยนะครับทำเป็นสีแดงไม่ใช่แดงแบบแดงจ๋าอะไรขนาดนั้นไม่มันออกจะแดงเป็นแดง มาเชสตาอะไรประมาณนี้ครับผมนะเป็นแดงแบบ เขาเรียกว่าแดงอะไรไม่รู้บอกไม่ถูกแดงชมพูชมพูประมาณเนี้ย เออประมาณนี้นะครับผมอาจจะไม่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องของสีขาวสีแดงอาจจะมีรอยถลอกบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรช่างมันนะครับผมนะ เพราะผมไม่ได้ถือสาอะไรขนาดนั้นนะครับผม อ่าอันนี้ครับนี่อันนี้คือตัวที่ผมสีทำสีไปเนาะ นี่ เห็นไหมอ่า แล้วก็ตัวของโล่ นี่โล่ของมันนะครับ ดาบ แล้วก็ดาบใหญ่ อ่า ลูกลูกเล่นก็ไม่มีอะไรเลยครับผม โล่ก็มีแค่การใส่ดาบที่โล่ แค่นี้ ซึ่งมันทำให้ดูเท่มากเลย มันเหมือนอัศวินที่ถือดาบใส่โล่อะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่งเท่มากๆ ผมยอมรับเลยว่าเท่มากอันเนี้ย อันนี้ผมผมยอมรับเลยว่าเท่เท่สุดๆนะครับผมส่วนดาบก็ไม่มีอะไรครับ มันเป็นดาบ เปล่าๆอันใหญ่ๆนะครับครับฮะ โอเค อันนี้เป็นผ้าคลุมนะครับ สีดำอืม เป็นผ้าคลุมสีดำนะครับ เป็นผ้าคลุมสีดำเนาะอ่า ข้างหลังก็สามารถ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกก่อน แกะได้ไหม แน่นมาก แน่นมากมากแน่นแน่นแน่น แน่นมากเลยครับ ขออนุญาต โหแน่นมาก โอเคได้ละ โตไว้ก่อน นี่เป็นผ้าคลุมสีดำอย่างนี้นะครับ นี่สามารถอัดเอียงขึ้นได้ขึ้นโทษทีครับวิดีโอตัดไปนะครับโอเค ก็อย่างที่ผมบอกไปก็ข้างหลังสามารถเงยขึ้นได้เนาะอ่า นะครับผม อันนี้ก็ดูไปแล้วเนาะดาบกับโล่ไม่มีอะไรนะครับมาดูที่ตัวนี่ ตัวของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสวยงามเท่ มากๆ นะครับอ่า นี่ด้านหลังมันนะ หืมทำไมมันจะหลุดหลุดออกมาเหรอ อืมจริงด้วยไม่เป็นไร ประกอบขึ้นละ นี่ครับผมโอเค มาดูกันมาดูกันที่ส่วนหัวกันก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนหัว เนาะส่วนหัว ก็บิดขึ้นลงได้ครับซ้ายขวาได้อ่านะครับผม หย่อนไปด้านหน้านิดๆหน่อยๆอืม นะครับผม ตรงของหัวไหล่เนาะนี่นะ ตรงของหัวไหล่ก็สามารถหมุนได้ครับ ดึง อุ้ย ก็หักแขนนะครับ ก็หักแขนได้เท่านี้เลย นี่ เป็นรูปตัว V เนาะจะไม่ได้เหมือน เหมือนจะไม่ได้สองข้อต่อนะครับผมเพราะว่ามันติดแกนมันแล้ว เห็นไหมมันติดมันติดแล้ว นะครับผมตรงนี้ก็ขยับไม่ได้นะอ่าแต่หมุนตรงแขนนี้ได้ครับ อืมหมุนได้นะครับข้างบน สามารถขยับขึ้นลงได้ครับตรงนี้ ขึ้นลงได้แล้วก็ตรงนี้ตรงหัวไหล่อีกทีหนึ่งเนาะ ตรงหัวไหล่ก็ขยับได้อีกทีหนึ่ง แต่ว่ามันจะติดแกนไอ้พวกนี้แหละครับผมหลักๆไอ้พวกนี้ นะครับผมสามารถยืดแขนออกมาได้แล้วเห็นไหม มันยืดออกมาได้นะครับผมอ่าก็เก็บได้เช่นเดียวกัน อืม ตรงของลำตัวก็ขยับขึ้นลงได้ครับบิดซ้ายขวาได้ อ่า ตรงของข้างด้านหลังเอว บิดขึ้นลงได้ครับบิดขึ้นลงได้ ด้านหน้าตรงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ กระโปรงด้านหน้าครับด้านนี้ครับ บิดขึ้นลงได้นิดๆหน่อยๆไม่เยอะนะครับผม ด้านข้างขึ้นลงได้ครับ แล้วก็บิดซ้ายขวา ได้นิดๆหน่อยๆในการปรับระดับของมันเนาะ โอเคมาดูกันที่ส่วนขานะครับขา ก็จะหักได้สุดได้สองสองระดับเลยแหละแต่ว่ามันติดแกนตรงด้านหลัง ไอ้พวกเนี้ยครับมันก็เลยขยับง่ายค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับผมบอกก่อนเลย นะครับ แล้วก็ตรงของเท้าสามารถบิดได้ครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับขยับนิดๆหน่อยๆอ่าเนาะ ตรงของเท้าขึ้นลงได้ครับหักรองเท้าได้อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้เลย หมดแล้วนะครับผมตัวนี้ผมว่าเอ่อลูกเล่นจะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากผมว่ามันเน้น เน้นอุปเน้นความเท่ของอัศวินมากกว่านะครับผมพวกดาบโล่ อะไรประมาณนี้ครับเหมือนเจ้าตัวเก่าครับตัวเก่าเป็นแนวขวานใช่ไหม ถือขวาน เนาะ แล้วอันนี้เป็นดาบโล่คือแนวอัศวินเลยอัศวินเด๊ะๆเลยครับผม นะครับถ้าใครมี ในการคิดเฉดสีทำสีเป็นอ่ะผมแนะนำให้ทำให้ทำสีตรงนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะดู ดูดีมากดูดีมากดูดีมากไม่ได้แย่เลยนะครับผมผมแนะนำเชียร์ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวบอกข้อดีข้อเสียกันดีกว่านะครับข้อดีของมันผมบอกแล้วว่ารูปร่างรูปร่างรายละเอียดต่างๆคือ ดูโอเคแบบมากๆเลย ผมเชียร์ให้เลยนะครับเป็นเป็นเป็นกันเป็นกันทาจีนที่ค่อนข้างจะดูโอเคเท่มากๆยอมรับเลยว่าเท่มากๆเลยนะครับ ส่วนอื่นไม่มีอะไรเลยครับส่วนอื่นไม่มีอะไรที่ที่ผมติเลย นะครับข้อเอ่อการประกอบ อาจจะอาจอาจจะมีบางชิ้นส่วนครับที่ค่อนข้างจะต้องออกแรงนิดนึง แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรครับสำหรับถ้ามือใหม่ถามว่าได้ไหมได้ครับ แต่มีมีบางชิ้นส่วนที่ค่อนข้างจะเล็กระวังด้วยแล้วกันนะครับระวังกระเด็นหายนะครับ นะประกอบก็ระวังระวังกันด้วยแล้วกันนะครับและเรื่องในราคานี่ค่อนข้างถูกมากเลยไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับผม ค่อนข้างจะดูโอเคมากๆเลยผมแนะนำ เลยนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่มีเนาะหรือลายนี้ลองไปตามเก็บตัวเก่าๆดูได้ครับตัวนี้เป็นตัวที่หกแล้วอัศวิน ถ้าสเกลหนึ่งต่อร้อยมีหมดสามตัวออกมาแล้วสามตัว ซึ่งตัวที่สี่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้นะครับซึ่งมีการ โชว์รูปอะไรพวกนี้แล้วแหละนะครับผมเดี๋ยวรอดูงานจริงว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคโดยรวมมีประมาณนี้ครับกับเจ้าตัวของ ทิสเดนทริสทิสเตรนทิสเดนอะไรสักอย่างเนี่ยเออนี่แหละ ก็โดยรวมมีประมาณนี้นะครับผมนะก็ยังไง ลองมาหาซื้อดูได้นะครับคิดว่าช่วงแรกอาจจะยัง ถามว่ามีของไม่มีแหละครับผมนะ แต่ถ้าคิดว่าถ้าราคามันเกินไปอย่าเพิ่งซื้อเนาะ นะครับราคาอยู่ที่ประมาณหกเจ็ดแปดร้อยครับประมาณนี้ราคาราคาหน้าร้านน่าอยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่ราคาพีน่าจะถูกกว่านะครับถ้าใครที่ เอ่อเราลองต่อค่ายนี้แล้วก็ลังเลก็ผมแนะนำ ผมแนะนำเลยนะครับผมนะ โอเค บอกข้อดีไปแล้วข้อเสียไปแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายก็เป็นช่วงเอ่อ action ท่าสองท่าที่ผมจะถ่ายเอาไว้นะครับผมก็รอติดตามชมกันได้เนอะกันเนาะก็คลิปนี้ถ้าผมพูดชื่ออะไรผิดชื่อตัวละคร ชื่อหุ่นผิดต้องขออภัยด้วยแล้วกันผมอ่านออกเสียงไม่ค่อยถูกเนาะ หรืออาจจะมีการติดขัดบ้างต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยละกันนะ <coughs> ตัวผมด้วยเลยครับเนี่ยครับผมนะก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปกันทาใหม่ๆตัวตัวใหม่ๆมาผมก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับสามารถติดตามกันได้ครับแนะนำกันได้พูดคุยกันได้นะครับ ถ้ามีไหนถ้าถ้าถ้ามีสงสัยถามมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
Rage on that beat, going crazy.